เช็คด่วนเคาะแล้วละครหลังข่าวหมอชิตสำหรับช่วง prime time แต่ละสถานีพร้อมจัดเต็ม ส่งคอนเทนต์ดีๆ หวังกระชากใจคนดู แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นละครที่ยังครองใจแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีการแข่งขันที่สูงมาก แต่ละสถานีขนละครดีๆ สู่สายตาแฟนจอแก้ว ซึ่งก่อนหน้าวิก3กับทางช่องวันจัดเต็มมาก เปิดโผละครล็อตใหม่แล้ว มีทั้งพราวมุก สองเสน่หา มนรักน้องผักกะแยง ด้านช่องวัน กระเช้าสีดา และพายุทราย ด้านวิกหมอชิตละครล็อตนี้ต้องยอมรับว่าไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดเอาไว้ แม้จะมีละครถึง 3 เรื่องหลากหลายรสชาติ แต่หากดูเรตติ้งกลับน่าใจหาย พร้อมทั้งมีแฟนๆลุ้นหนักมาก ว่าหากล็อตนี้ลาจอจะเอาเรื่องไหนมาแก้เกมบ้าง เริ่มต้นวันจันทร์และวันอังคาร เพลิงปริศนา การพบกันอีกครั้งของอ๋อมอรรคพันธ์และแซมมี่คาเวล แต่น่าเสียดายเรตติ้งกลับไม่เพิ่มขึ้น ก่อนจะเคาะละครเรื่องใหม่คฑาสิงห์เมื่อตำนานกลับกลายเป็นความจริง และการช่วงชิงเพื่อสิ่งล้ำค่าจึงอุบัติขึ้นนำแสดงโดยปูเป้เกษริน และแบงค์อาทิตย์สำหรับวันพุธวันพฤหัสบดี เมื่อละครผีชวนหลอนกลับมารีเมคใหม่อีกครั้งนำแสดงโดยบูมกิกก้อง และแม็กกี้อาภา แต่เรตติ้งก็นิ่งคงที่เช่นกัน ก่อนสถานีตัดสินใจส่งละครแนวสืบสวน หลงกลิ่นจันทน์ on air ต่อทันที การพบกันอีกครั้งของทัพทิมอัญริน และธันวาสุริยจักร ปิดท้ายคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กับละครบู๊ทะเลเดือด ที่คว้าเรตติ้งสูงสุดในล็อตนี้นำแสดงโดยทัพทิมอัญริน ควงปืนบู๊คู่หลุยเฮส ก่อนจะส่งไม้ต่อให้กับละครบู๊เผาขน เมื่อเข้มหัสวีต้องเข้าป่าอีกครั้งป๋าดันนางเอกใหม่ การ์ตูนณัฐชา รวมด้วยออฟชนะพล แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นละคร 3 เรื่องที่กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ละครหลังข่าว และกวาดเรตติ้งให้กับสถานีได้ตามคาดหรือไม่ แต่ที่แน่ๆล็อตนี้เมื่อไม่มีละคร rerun แฟนๆก็โล่งใจขึ้นมาอีกนิดแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ